ตอนแรกที่เราอยู่กัน4คนกับตอนนี้ที่เราอยู่กัน3พี่ถามถึงเหตุผลได้ไหมว่าทำไมเหลือ3อะไรอย่างเงี้ยเสียมารยาทไหมถามได้ไหม
อ๋อไม่เลยค่ะไม่เลยไม่เลยชิลมากเพราะว่า
ค่ะ อ่ะแล้วงอนอะไรอ่ะที่เราปล่อยเบอร์อ่ะหรืออินงอนคนเดียวจนทุกวันนี้เพื่อนยังไม่รู้เลยนะอินที่อินพูดเนี่ยอินต้องการให้ทุกคนโฟกัสนะว่าอินเคยงอนนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จะมีอิน
ไม่คือหนูเป็นพวกแบบว่าขี้น้อยใจ sensitive อะไรเงี้ยค่ะมันเคยมีครั้งที่หนูพูดว่าเฮ้ย ไม่ชอบนะมัน sensitive อะมันเจ็บอะอย่างเงี้ย
แต่พูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนต้องคิดว่าเราเล่นไง
<laughs> มันก็ดูเหมือนติดตลกอีก อืม
เกรซล่ะคะไอดอลเกรซคือโตมากับใครคะ
แบบว่า Girl Generation ใช่มีกางเกงแบบนั้นด้วยอยู่ที่บ้าน
Girls' Gen Girl ทุกคนต้องมี
แล้วก็แบบ
ทุกคนต้องมีลูกกางเกงสีสี
จีจี
มีกี่สี
อย่างงี้มีเฮ้ยมีหลายสีอ่ะมีเยอะอยู่เหมือนกันขาเดฟด้วยตอน
ต้องเดฟ
ฉันก็เจ็ดสี
นั้นใช
ต้องเดฟหนูโตมากับยุค
่ ใช่ ค่ะ
Girls' Gen เหรอลูกเด็กมากเอ็นดูอินนะคะอิน
ใช่ค่ะ
ของหนูก็ยุคประมาณนั้นนะคะแต่ว่าวงที่แบบแรกเริ่มที่ทำให้หนูชอบน่าจะเป็นซูเปอร์จูเนียร์ค่ะแล้วก็
Sorry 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 บึดตำบึดตำบึดจนเรารู้จัก PRETZELLE จริงๆจังๆเนี่ยน่าจะเป็น ไม่รับความเห็นต่างปะ
อืม
คิดว่าใช่ค่ะ
ใช
พี่ว่าใช่เลือกเขาเล่ยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นแล้วเรารู้จักแล้ว PRETZELLE สี่สาวนี้หน้าตาแบบนี้แล้วก็เริ่มไปทัวร์วิทยุเพลงเริ่มเปิดในวิทยุแบบทุกคลื่นเลยแบบเนี้ย
เราพอมีแฟนคลับมานะคะแบบว่าเริ่มพอมีชื่อเสียงอยู่นิดนึง
ค่ะ อืมอืม อืมอืม
แบบอย่างนั้นก็มีคนรู้บ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่างานที่เข้ามาแทบแบบ
อืม
อืม
ไม่มีเลยคือยังเรียกว่าเป็นอาชีพไม่ได้ค่ะ
เรารู้สึกแบบเอ้ยเราได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วหรือยังหรือเราก็ยังมีความรู้สึกว่า เราก็ยังรู้สึกเพลงดังกว่าตัวอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ไหนคะ
แยกกันค่ะรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องได้เป็นศิลปินหรือยังอุ่มรู้สึกว่าได้เป็นแหละเพราะว่าก็แบบได้ร้องเพลงได้ไปออกงานได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตได้เขียนเพลงเองได้มีส่วนร่วมในเพลง
อืม อืม อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะ scope ตัวเองว่าอะไรถ้าตอนนี้ไม่ได้เรียกว่าตัวเองเป็นศิลปินอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ไอเรื่องเพลงดังแล้วแบบตัวเองอ่ะยังไม่ได้ตามเท่าไหร่อันนี้ก็จริง <laughs> รู้สึกว่าจริงๆมันก็ควรจะแบบทำให้ได้อะเนาะ
มันบั่นทอนกำลังใจเรามะ
มันก็จะมีแต่แบบ ไม่วะ
อืม
สวัสดีค่ะพวกเรา
PRETZELLE อุ้มอิมเกรซและอินนะคะขอเป็นคนที่4เป็นสมาชิกใหม่ได้ไหมคะ
PRETZELLE
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
<laughs> แซวเล่นคือแบบว่าดีใจมากที่ได้คุยกันเนาะเพราะว่าพวกเราแบบว่าเจอกันผิวเผินว่ามามีซิงเกิลปีนึงมาเจอกันครั้งหนึ่งหรือเคยไป Music Fest กับครูครั้งหนึ่ง
ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
เด็กๆสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
สบายดีค่ะ
วันนี้มีซิงเกิลใหม่ด้วยเดี๋ยวค่อยคุยกันแต่ว่าพอมาหลังไมค์ The Moment เราก็เลยอยากจะคุยถึง moment หลายๆช่วงเวลาของ PRETZELLE เนาะเราจะย้อนไปที่ moment แรกของการเป็นจุดเริ่มต้นของการแบบอยากเป็นศิลปินนะคะแต่ละคนคือเริ่ม รู้ตัวหรือเริ่มชอบหรืออยากที่จะเป็นนักร้องเป็นแบบอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนไหนจำความได้ไหมคะ
เขาอุ่มจำได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยอยากเป็นอย่างอื่นเลยค่ะนอกจากศิลปินค่ะ
หมอตัดสายสะดือปุ๊บเราอูแวะยังไงลูก <laughs> โชว์สเกลเลยไล่สเกลเลยเลยเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
สามคนเป็นอย่างนี้เลยไหมคะไม่มีความฝันอื่นเลยอยากเป็นนักร้องเลยตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะคะ
สำหรับหนูไม่ได้มีความฝันที่ตายตัว
อ่า
ตอนเด็กๆยังอยากแบบขายดอกไม้อยากเป็นบรรลักษ์อะไรอย่างนี้อยู่เลยใช่ค่ะ
เปิดร้าน อ่า และอินนะคะ
ของหนู ถ้าตอนเด็กๆอยากขายโรตี
เอ้า
เพราะอยากเล่นใช่ไหม
อ๋อโรตีที่ทำแบบว่าโรตีทอดโรตีอย่างเงี้ยเห
ทำท่าทำท่า
เวลาไปซื้อแล้วแบบเขาทำอย่างเงี้ยมันน่าสนใจแต่ว่าถ้าแบบความฝันแบบจริงๆอ่ะแบบ
รอ
อยากจะเป็นและอันเนี้ยก็น่าจะเป็นนักร้องเนี่ยแหละค่ะ
เอ็นดูอ่ะ
แต่ตอนเด็กมันแบบ
เออเออเออ
มัน
ช่างฝัน
เออเออ
จินตนาการอ่ะ
ไม่แปลกอย่างรุ่นพี่อยากเป็นกระเป๋ารถเมล์รู้สึกรวยเหรียญเยอะ
โอ้อันนั้นก็เคยอยากเป็นค่ะ
แล้วอยากทำอันนี้น่าเล่นเข้าใจได้แล้วใครที่เป็นไอดอลที่ทำให้เราแบบเพราะคนจะเป็นอาชีพอะไรอะมันต้องฝึกเนาะอย่างนักร้องมันฝึกได้มันต้องมีไอดอลว่าฉันอยากโตไปเป็นพี่คนนี้ฉันอยากเก่งแบบคนนี้อย่างพวกเราไอดอลของเราคือใครคะ
น่าเล่น ถ้าเอาจำความได้อีกเลยนะคะแบบคนแรกที่อุ่มพยายามจะร้องเพลงตามคือพุ่มพวงค่ะคุณพุ่มพวง
ค่ะ แม่พึ่งอะเหรอ
แม่พึ่งค่ะ
หนูต้องฟังจากผู้ปกครองอะ
หนู เออเป็นเขาเปิดให้ฟังค่ะแล้วก็เปิดคาราโอเกะให้ร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเริ่มแบบ
ใช่ อืมอืม
ตอนทำนาค่าชื่อดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ยกับที่บ้านนะคะแล้วก็เลยชอบร้องเพลงมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มพัฒนาฟังเพลงเยอะขึ้นฟังเพลงกามิกาเซ่บ้างหรือแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่า
เออศิลปินต่างชาติเคป๊อปบ้างอะไรเงี้ยพัฒนาความชอบตัวเองไปค่ะ
ค่ะ พี่ว้าวมากเลยนะที่เขาชอบลูกทุ่งแบบว่าเป็นแบบจุดสารตั้งต้นน่ะ
สวยมากค่ะหนูดูเขาใน MV ชุดเสือนี่หนูซื้อกระเป๋าเสือเนี่ยจนปัจจุบันหนูยังใช้กระเป๋าเสือเลยค่ะ
เนาะ แม่พึ่งคือเป็น fashionista นะแล้วเก่งมากเนาะแต่ว่าตอนที่แม่พึ่งเสียหนูน่าจะยังไม่เกิดพี่ว่า 30กว่าปีแล้วอะเกรซล่ะคะไอดอลเกรซคือ
ใช่ค่ะ น่าจะยังค่ะ
ของหนูไม่ได้มีแบบว่าเป็นแบบไอดอลอะไรขนาดนั้นค่ะแต่ว่าชอบแบบชอบฟังเพลงตอนเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าฟังเองจะเป็น K-pop ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะชอบฟังแบบว่า
โตมากับใครคะ
Girl Generation ใช่มีกางเกงแบบนั้นด้วยอยู่ที่
Girls' Gen เกิร์ ทุกคนต้อง
เหมือนกัน
บ้าน
มี
แล้วก็แบบ
ทุกคนต้องมีลูกกางเกงสีสี
จีจี อย่างงี้มีเฮ้ยมีหลายสีอะอ่ะมีเยอะอยู่เหมือนกันขาเดฟด้วย
มีกี่สี
ต้อง
ตอน
ฉันก็เจ็ด
เดฟ
นั้นใช
สี
ต้องเดฟหนูโตมากับยุค
่ ใช่ ค่ะ
Girls' Gen เหรอลูก่เด็กมากแอนดูอินนะคะอิน
ใช ค่ะ
ของหนูก็ยุคประมาณนั้นนะคะแต่ว่าวงที่แบบแรกเริ่มที่ทำให้หนูชอบน่าจะเป็นซูเปอร์จูเนียร์ค่ะแล้วก็
Sorry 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 บึดตำบึดตำบึดวิอันนี้มีร้องไม่เป็นแล้วได้แค่ sorry ขอโทษ
ใช่
ซูเปอร์จูเนียร์
ใช่แต่ว่าถ้าแบบ วงที่แบบอยากให้แบบอุ้ยอยากเป็นแบบนั้นอ่ะก็น่าจะเป็น
ค่ะ
Big Bang กับ 2NE1 ค่ะ
2NE1 ดังมาก
ใช่
2NE1 นี่ถือไปเปิดตลาดที่อเมริกาดังมากนะเนาะ
จริงค่ะ
ก็คือพอเราเห็นพวกนั้นแล้วเรายังไงคะฝึกร้องฝึกเต้นแล้วก็ cover ประกวดไหม
ใช่
หนูจะสายเต้นค่ะ
Cover Dance
ใช่ cover dance
เกรซอินเนาะอินประกวดไหมคะ
หนู หนูไม่ได้ประกวดค่ะแต่ว่าเป็น feel เหมือนแบบว่าอยากเท่เหมือนแบบนั้นก็เลยแบบไปเรียนเต้นอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเรียนร้องเพลง
ฝึก จริงจัง เหรอคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะพ่อกับแม่สนับสนุนสุด
เลิศ ตอนไปเรียนเราลงคอร์สอะไรอ่ะเพราะมันต้องมีเนาะไหมคะหรือว่า
ๆถ้าเต้นจะเป็นฮิปฮอปค่ะ
ฮิปฮอป
ใช่
แข็งแรงเลยอ่ะ
อยากแบบ
เย่เย่เย
อย่างเงี้ยค่ะสมัยนั้นแบบว่าใส่หมวกแบบหมวกฮิปฮอป
่
<laughs> นี่ใส่ข้างๆอย่างนี้เลยเราอยากเท่ไงครับ
เมื่อกี้เกรซบอกว่าหนูประกวดจริงจังแค่ไหนได้รางวัลไหมมีติดถ้วยไหม
ค่ะ ก็มีทุกเวทีก็ไปหมดเลยค่ะ
เหรอวันไหนอะคะที่ฟ้ามีตา <laughs> จนเรากลายมาเป็นศิลปินในสังกัด Five Four Entertainment เอาจริงๆนี่คือ พี่ได้ยินแต่ว่ามี PRETZELLE เราเป็นวงแรกเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราไปเป็นศิลปินในสังกัดได้ยังไงอะต้องให้เสาหลักของ PRETZELLE เล่าให้ฟังก่อนอย่างอินมายังไงคะ
ก็ของหนูมันเริ่มมาจากตอนม .6 ค่ะ คือที่โรงเรียนเขาจะมีแบบว่าการบ้านนะคะเป็น
อืม
feel เหมือนแบบว่าให้ถ่าย MV แล้วก็ส่งอาจารย์แบบว่าลงใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วหนูก็ถ่าย ร้องด้วยแล้วก็ถ่ายด้วยเป็นเพลงของวงโปเตโต้อะค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยทักมาว่าแบบ เอ้ยเนี่ยสนใจอยากจะเป็น girl group ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นหนูก็แบบว่าหลอกปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าหนูก็ให้เพื่อนหนูแบบไปเช็คกันนะคะว่าแบบของจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
แล้วเพื่อนก็บอกว่าเออเป็นของจริงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาที่หลังนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าสนใจประมาณนั้น
ก็คือได้การสเกลมาจากผลงานที่เราทำตอนเรียน
ใช่ค่ะส่งการบ้านครู
เฮ้ยโซเชียลมีผลมากเลยเนาะดีมากเลยอ่ะแต่เราก็กลัวแหละเนาะใครก็ไม่รู้ทักมาเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
จนมาเป็นอัลบั้มที่มาเจอ สมาชิกใหม่ของบ้านทรายทอง <laughs> ก็คือหวินกับเกรซนะคะถือว่าเป็น ชุดที่ยังไงคนจะเริ่มรู้จักพวกเราหรือยังจากชุดที่สองอ่ะ
ด้วยความที่เพลงมันค่อนข้างที่จะแบบ mass ด้วยแหละค่ะก็คือเพลงต้องชอบแค่ไหนอะค่ะความจริงคือถ้าที่ค่ายวางไว้คือจะเป็น
อืม ค่ะ
Special Single
อื
เหมือนกับว่าไม่ได้ไปอยู่ในอัลบั้มไหนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเพลงเปิดตัวของหนูกับพี่อุ่มด้วย
ม อ่า ค่ะ ค่ะ
เป็นเพลงที่เพราะเป็นเพลงที่ฮิตแต่ก็ยังไม่รู้ว่าแบบใครเป็นคนร้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถือเป็นเพลงที่ดังที่สุดประสบความสำเร็จที่สุดของเราก็ว่าได้เพราะว่า20กว่าล้านวิวเนาะ
อืม
แล้วคือทุกคนรู้จักเพลงนี้แต่อาจจะด้วยสถานการณ์มันก็เลยทำให้ทุกคนรู้จักเพลงอ่ะ
อืม
จนเรารู้จัก PRETZELLE จริงๆจังๆเนี่ยน่าจะเป็น ไม่รับความเห็นต่างปะ
อืม
คิดว่าใช่ค่ะ
พี่ก็ว่าใช่เลือกเขาเลย่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นแล้วเรารู้จักแล้ว
ใช
PRETZELLE สี่สาวนี้หน้าตาแบบนี้แล้วก็เริ่มไปทัวร์วิทยุเพลงเริ่มเปิดในวิทยุแบบทุกคลื่นเลยแบบเนี้ย
เราพอมีแฟนคลับมานะคะแบบว่าเริ่มพอมีชื่อเสียงอยู่นิดนึง
ค่ะ อืมอืม อืมอืม
แบบอย่างน้อยก็มีคนรู้บ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่างานที่เข้ามาแทบแบบ
อืม
อืม
ไม่มีเลยคือยังเรียกว่าเป็นอาชีพไม่ได้ค่ะ
แล้วมันเริ่มมีจุดเปลี่ยนตอนไหนอะคะ
ตอนยูอาไมค่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
ใช่ เหมือนมาแบบปักไปอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็เลยแบบอ้าวเหรอวงนี้เหรอ
อ่าอ่าอ่า วงนี้เหรอเจ้าของเพลงนี้เองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่งานก็เลยเริ่มจะเข้ามาตอน You Are Mine เองค่ะ
ก็คือถือว่าพลิกผันเลยก็คือทุกคนรู้จักเราหมดแล้ว ก่อนจะเป็น PRETZELLE เราเคยมีชื่ออะไรมาก่อนนะคะที่มีคนเล่าให้พี่ฟัง
ตอนแรกก็จะมีแบบว่า tomato มะเขือเทศ
Ketchup
เออ ketchup อะไรอย่าง
อ่าอ่าอ่า
Ketchup
นั้นก็
ketchup อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอันนั้นได้
เออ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 
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ไปไปมาๆแล้วก็แบบเขาก็คิดกันว่าแบบเอ้ยเป็นขนมแบบของหวานไหมแล้วแบบอันไหนที่มันแบบมีสัญลักษณ์ที่มันสื่อถึง
อ่า
infinity อะไรอย่างงี้บ้างมันก็เลยได้กลายเป็น PRETZELLE ค่ะ
อ่า ค่ะ เรารู้สึกแบบเอ้ยเราได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วหรือยังหรือเราก็ยังมีความรู้สึกว่าอืม เราก็ยังรู้สึกเพลงดังกว่าตัวอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ไหนคะ
แยกกันค่ะรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องได้เป็นศิลปินหรือยังอุ๋มรู้สึกว่าได้เป็นแหละเพราะว่าก็แบบได้ร้องเพลงได้ไปออกงานได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตได้เขียนเพลงเองได้มีส่วนร่วมในเพลง
อืม อืม อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะ scope ตัวเองว่าอะไรถ้าตอนนี้ไม่ได้เรียกว่าตัวเองเป็นศิลปินอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม อืม
ไอเรื่องเพลงดังแล้วแบบตัวเองอ่ะยังไม่ได้ตามเท่าไหร่อันนี้ก็จริง <laughs> รู้สึกว่าจริงๆมันก็ควรจะแบบทำให้ได้อะเนาะ
มันบั่นทอนกำลังใจเรามะ
มันก็จะมีแต่แบบ ไม่วะ
อืม
ความ
ไม่อ่ะอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าถามหนูหนูอยากหมายถึงว่าแค่เพลงมันไปติดชาร์ตหรือว่าเพลงมัน mass เท่าแบบ ช่วง You Are Mine อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าคนเล่นแค่นั้นก็แบบ
ค่ะ
อืม
happy แล้วค่ะ
อืมอืม
ใช่
อืม
อืม
ก็แบบว่าเวลาไปแบบเจอคนใหม่ๆอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่รู้จักว่าคือใครแต่บอกว่า PRETZELLE อ๋ออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบโอเค
แค่ออกก็ดีใจแล้วนะ
เออ
<laughs> จริงๆนะอ๋ออ๋อ
ดีใจแล้ว
คุ้นคุ้น <laughs> ไม่เป็นไรแค่คุ้นก็โอเคแล้วค่ะ
ก็โอเคแล้วว่า
แค่คุณก็ขอบคุณแล้ว
คิดบวกน่ารักไม่เป็นไรเรามี TWIST คอย support เราเนาะ TWIST รู้จักเราเป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่จริงถ้ามันแบบขยายวงกว้างไปได้อีกเราก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นอีกอะไรอย่างงี
ก็จะ ก็จะดีค่ะก็จะ
้
คือถ้าเกิดมันได้ขยายวงกว้างไปในทาง
ดี
ค่ะ
นั้นก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะหาเงินกับสิ่งนี้ได้เยอะขึ้นเพราะว่าแบบศิลปินที่แบบสามารถขายตัว
อืมอืม
อืม
เองได้ด้วยมันก็จะทำให้แบบมันสามารถหา
อืม อืม
ทำให้อาชีพนี้มั่นคงได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะยิ่งพอศิลปินคนไหนที่มานั่งคุยตรงเนี้ยแล้วเขาสร้างสรรค์ผลงานเองพี่รู้สึกว่าชื่นชมชื่นชอบและอยากให้กำลังใจเพราะว่าเราไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์อะแต่เราคือโปรดิวเซอร์ตัวเราเองด้วยเนาะพอพูดถึงเมื่อกี้น้องบอกว่าเออน้องอาจจะยังไม่ได้ดังหรือว่าอาจจะรู้จักเฉพาะ
อืม
TWIST แต่เราก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ของเรานะจ๊ะ
ใช่ปีที่แล้ว
ใช่
ใช่ค่ะใช
พี่จะบอกอะไรให้นะ
่
อยู่ไหมอยู่ไหม senior creative เราเนี่ย ไปดูนะจ๊ะ
ไปด้วย
ว้า
นางอยู่ด้อมหนูนะจ๊ะ ผู้ชายด้วยนะจ๊ะ ชายแท้มีเมียด้วยนะจ๊ะ เอาเหรอพี่เมาน้องเขาแรงไปวะ พี่ยังแบบแล้วนางก็ไม่รู้เขาเขินจริง ชื่ออาร์ตนะคะทุกคน
อ๋อ
ขอบคุณค่ะพี่อาร์ต
อาร์ตอยู่ครูมานะ อาร์ตเนี่ยมาคอยแบบกรอกข้อมูลเพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับ
ค่ะ
PRETZELLE เขาเป็น
ว้าว
TWIST ด้วย เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าการที่เราเดินทางมาถึงจุดที่มีแต่คนรักเราไปอยู่ในคอนเสิร์ตเราอะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆ หนูไม่เคยมีความคิดนี้มาก่อนว่าแบบ PRETZELLE จะแบบมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองได้แล้วแบบพอมันมีมันก็ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบวันนั้นมันเป็น
อืม
น่าจะเป็นวันแรกของชีวิตตั้งแต่เป็นเซลเป็น PRETZELLE เลยที่แบบมี TWIST เยอะขนาดนั้นนะคะมันแบบ
อืม
ตั้ง กี่คน
พัน
พันคนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาแบบ
อืมอืมอืม
ซื้อตั๋วเพื่อที่จะมาดูเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบตื้นตัน
อืม แล้วทุกคนรักเราหมดเนาะเนาะเขาตั้งใจมาดูอ่ะคือถ้าเขาไม่รักเราเขาไม่ซื้อบัตรมาดูอ่ะมวลของความสุขความอินอะเนาะเกรซประทับใจอะไรในคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองคะ
อืม
อืมความจริงก็ตั้งแต่ประกาศว่าจะมีคอนเสิร์ตก็ happy ละค่ะเพราะว่าแบบว่า พอรู้แบบคร่าวๆว่าสเกลมันจะประมาณไหนอะไรเงี้ยแล้วพอรู้ว่าบัตรโซเอาก็ยิ่ง happy อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อื มอืม
แล้วยิ่งพอวันจริงแบบว่าได้ไปเจอทุกๆคนแบบว่าเป็น TWIST ทั้งหมดเลยในที่นั้นที่แบบตั้งใจมาดูเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกขอบคุณมากกว่าแบบว่าขอบคุณที่แบบว่า
อืมอืม ค่ะ อืม
support เรา ค่ะ
เหมือนเราขออะไรเขาทำให้หมดเนาะเวลาที่คนที่เป็นแฟนคลับอะเนาะ
ยกเว้นขอให้แบบร้องเพลงกรี๊ดอะไรเขาจะเขินค่ะ
อ๋อเหรอเรียบร้อยเหรอทวิสต์
ใช่ใช่ใช่
introvert ค่ะ
เรียบร้อยเหรอ
introvert ค่ะ
เรียบร้อยมาก
จริงดิคืองานบุคลิกแบบพวกหนูอะแหละเรียบร้อยอะใช่ไหม
introvert
อุ้มอิ่มบอกว่าไม่นะหนูไม่นะอุ้มอิ่มแล้วคะ ถ้าจะให้เล่าความประทับใจหรืออะไรที่ยังพอจำได้กับคอนเสิร์ตใหญ่ที่อยากแชร์ของเราคืออะไรคะ
โอ้ผมคือดีใจตั้งแต่ตอนจะมีคอนเสิร์ตค่ะแต่ว่ากังวลมากเป็นคนคิดมากค่ะขี้กังวล
อืมอืม
พอเขาปล่อยออกมาว่า ขายบัตรหมดหนูไม่เชื่อ
อืม
<laughs> หนูคิดอย่างเงี้ยตลอดแต่หนูก็ยังแบบก็เต็มที่ค่ะซ้อมเต็มที่แต่ว่าในใจยังรู้สึกไม่แบบ
อืมอืม ค่ะ
ไม่จริงอ่ะมันไม่จริงอ่ะหนูยังแบบไม่อยากจะเชื่อหนูยังคิดภาพวันที่เดินออกไปหน้าคอนเสิร์ตเป็นแบบ
อ่า
ที่โบโบอะไรอย่างเงี้ยอยู่เลยค่ะ
อืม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 
แบบคิดเอาไว้ก่อนอ่ะแต่ณ
ค่ะ
moment ที่หนูมีความสุขอะคือ ตอนที่เดินออกมาแสดงเลยค่ะเราเห็นทั้งหมดนั่นหนูแบบเฮ้ยไม่ได้โกหกนี่หว่า
เมื่อกี้อิ่มพูดถึง เหตุการณ์หนึ่งทำให้พี่อยากรู้ว่าในเราเคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่ผ่านการออกไปโชว์แล้วมีโบโบอะไรอย่างนี้ด้วยหรอคือ
เคยแบบ ไปเล่นแล้วก็แบบว่าคนมาดูน้อยแบบ
อืมอืม
น้อยมากแบบน้อยมากๆจริงๆน้อยกว่าทีมงานบวกศิลปินพวกเราที่ไปเล่นนี่ค่ะ
ค่ะ แล้วเราทำไงอ่ะ
ก็เล่นค่ะก็เขามาดูก็ต้องเล่นเล่นให้เต็มที่เพราะว่าคนที่เขามาดูบางทีเขาก็อาจจะมาไกลเขาอย่างน้อยเขาก็ซื้อบัตรมาดูเราเขามาไกลเขามาเพื่อดูเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นให้เขาดูอยู่ดีไม่ว่าจะมีกี่คนเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม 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 เราบุกปลุกพลังตัวเองยังไงอ่ะ
เอาจริงๆยิ่งคนน้อยยิ่งตื่นเต้นนะคะ
อ๋อเขาโฟกัสเนาะ
แบบไม่ได้ไม่ใช่ fail แต่ว่าหมายถึงว่าต้องคงแบบว่าสนุกมากๆอะอย่างญี่ปุ่นเงี้ยค่ะงานแรกๆที่เราไปอะไรเงี้ย
อืมอืม
ภาษาก็ รอรอและแล้วแบบว่าคนก็น้อยแล้วพื้นที่มันเป็น live house อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาตั้งใจมาดูเราแล้วแบบเป็นทีมงานแทบจะเยอะกว่าคนที่มาซื้อเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องอยู่ข้างหลังกันแล้วแบบว่าโอเคเอาสู้สู้สู้
อืม อืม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 
สู้สู้สู้
บิวอัพ cheer up กันเนาะอืมอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าออกมาสนุกมากเลยค่ะแบบว่าเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดีมาก
คอนเสิร์ตไหนหรือโชว์ไหนที่เราประทับใจไม่รู้ลืมไม่จำเป็นต้องเป็นงานเดียวกันก็ได้
ของอุ่มเป็นคอนเสิร์ตอะคือทุกคนตั้งใจมาดูเราเลยนี่นาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าทุกคนร้องเพลงเราได้ร้องสิ่งที่เราเขียนแบบในกระดาษแบบ
อืม อืม อืม
ทุกคนร้องได้อะหนูก็เลยแบบว่า อันนั้นมันคือแบบอะไรที่ตาตึงที่สุดแล้วค่ะแบบ
อืม
มันดีใจมันตื้นตัน
อืมหืมเกรซกับอินนะคะ
ใช่ค่ะ
ๆของหนู น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้ไปเล่นต่างประเทศค่ะแต่น่าจะญี่ปุ่นถ้าจำไม่ผิดนะคะ
อ่า ค่ะ
คือแบบ หลายๆอย่างหนูไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วต้องเตรียมโชว์เองทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นการแสดงแบบว่าที่จะไม่มีคน
อือหือ อืม
ที่เคยมาดูเรามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่เหนือกว่าการเป็นศิลปินที่เคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืม อืม พวกเราคือทุกอย่างประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกหมด
ใช่ค่ะครั้งแรก
ในคอนเสิร์ตครั้งนั้น
ในการเป็นศิลปินมันก็ไม่ได้มีบอกว่าเป็นเท่านี้แล้วจะแบบประสบความสำเร็จเป็นเท่านี้แล้วจะแบบอยู่อย่างนี้ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆก็เลยรู้สึกว่าแบบว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่เออเราถึงแม้ว่าทำมาหลายปีแต่ก็จะมีสิ่งที่แบบเรายังไม่เคยทำอยู่
อืมอืม อืม ค่ะ อืม ของอินนะคะงานไหนลูก
ของหนูน่าจะเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตรวมอะค่ะแบบว่ารวมหลายๆศิลปินเพราะว่า
ค่ะ อืมอืม
หนู รู้สึกแบบ มันตื้นตันเวลาที่เหมือนแบบว่าเราแบบขึ้นไปร้องแล้วคนที่แบบไม่ใช่ TWIST
อ่า
ด้วยเยอะด้วยค่ะแต่แบบว่าเขาสามารถแบบร้องไปกับเราได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วมันแบบ
ค่ะ
เสียงมันกระหึ่ม
อ่า
ลั่นหอมากแล้วมันเลยแบบ
ว้าว
ว้าวเจ๋งอะอะไรอย่างงี้
เออ คือคนดูก็น่ารักเนาะคือแบบว่าเออเข้าใจแหละด้อมใครด้อมมันอ่ะแต่เวลาศิลปินคนอื่นขึ้นไปก็ช่วยปรบมือช่วยกรี๊ดช่วยร้องแบบเป็นกำลังใจให้ไม่ใช่แบ่งโซนกันเนาะมุมนี้กลุ่มนั้นมุมนั้นแบบ
ใช่แต่ energy คนไทยเขา cheer up อยู่แล้วค่ะ
อืม ใช่ พวกเราเดบิวต์กันมาถ้าเอาเป็นกรุ๊ปเราเนี่ยอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เป็นปีที่ห้า
ตอนแรกที่เราอยู่กันสี่คนกับตอนนี้ที่เราอยู่กันสามพี่ถามถึงเหตุผลได้ไหมว่าทำไมเหลือสามอะไรอย่างเงี้ยเสียมารยาทไหมถามได้ไหมอะ
อ๋อไม่เลยค่ะไม่เลยไม่เลยชิลมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสัญญาค่ะเหมือนว่าเราแค่
ค่ะ อ๋อ
ถึงในจุดที่ระยะเวลาสัญญามันหมด
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็แต่ละคนหมายถึงว่าพี่ไอเขาก็มีความฝันมีภาพของอนาคตที่เขาอยากจะทำซึ่งก็อาจจะไม่ได้อยากทำเป็นศิลปินแล้วเขาก็เลยไม่ได้ต่อสัญญา
โอเค ค่ะ อืมอืม เข้าใจแล้วพวกเราสามคนก็จับมือจูงมือกันต่อ
ใช่ค่ะ
เดินตามความฝันเดิมของพวกเราไปต่อ มันต่างกันไหมคะ วันที่มีสี่กับวันที่เหลือสามอะ
ถ้าสำหรับคนภายนอกมองเขาก็จะแบบว่ามองว่าแบบเป็น PRETZELLE เป็นมีความน่ารักมีความสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ไอเขาก็จะเป็น
อืมอืม ค่ะ
part นั้นได้อย่างชัดเจนืด้วยความที่เขาแบบว่าเป็น
อ ม
visual ของวง
ค่ะ
คนก็จะติดภาพว่า PRETZELLE มีสี่คน
อืมอืม
มาตั้งแต่แรกพอมาเปลี่ยนเป็นสามคนมันก็มีหลายอย่างที่แบบว่าต้องคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วเลยในส่วนของการทำงานมันเปลี่ยนไปไหมคะ
ต้องแบบปรับท่อนในช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาจะไปขึ้นงานปรับท่าเต้นก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันแบบว่าทุกเพลงที่มีมาปรับให้เป็นสามอะไรอย่างงี้
อืม อื ม อ๋อเพราะว่ามันเออเราต้องร้องเพลงเดิมของเราด้วย
ใช่ค่ะใช่ ก็คือแบบ
ก็คือต้องไปจำใหม่อะเนาะ
โอเค
อันนั้นน่ะคือสุด
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ยากสุดตรงนี้
คือต้อง
อะไรอย่างงี้
เนาะ
ล้างสมองตัวเองทิ้งแล้วจำบล็อกใหม่เลยแบบ
ค่ะ จริงก็
ไงอะ
เหมือนเริ่มใหม่อ่ะ
เรียนเต้นใหม่
ใช
ใช
ค่ะ
่
่
อัดเสียงใหม่ด้วย
ค่ะ
เหมือนต่อท่าใหม่เลยล่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ทั้งหมดที่ทำมา
จากสี่เลยเออเอาก็โอเคเหมือนเรา refresh ตัวเราเองเหมือนกันนะเอาจริงอะเนาะว่ามา
มัน feel อยากกรี๊ดอยู่เหมือนกันเวลาที่แบบเต้นแล้วแบบอ้าตอนนี้ฉันอยู่ที่บล็อกเดิมนี่นะ
เออ
ช่วงแรกๆงานแรกจำ
เงี้ย
ค่ะ
ได้เลยค่ะที่จุฬา
ญี่ปุ่น
ค่ะ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยใช่
ญี่ปุ่นก่อน
ญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นก่อน
อ่า
ก่อน
ทำไมลูก
คือพี่ซีโอเขาก็บอกว่าเล่นไปเลยชิวๆคนไม่รู้หรอก
โห
ไม่รู้ว่าอะไร
แต่มันไม่ชิวเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าผิดเหรอหรือ
แต่
<laughs> ใช่
ไง
เรารู้
มันโลกอะมันโลก
แต่เรารู้
ไม่รู้ยังไงอะไรอ่ะ
คนไม่รู้แต่ฉันรู้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรผิดลูกร้องผิดเต้น
ฉันรู้เธอรู้ เธอผิดฉันเห็นฉันผิดเธอเห็น
ช่วงแรกๆคือแบบว่ายับเลยค่ะแบบว่าโอ๊ยท่อนนี้ลืมร้องท่อนนี้ลืมไปแล้ว
หรอ
<laughs> ไปต่ออันนี้เต้นโอ๊ยไม่ต้องตรงไม่ใช่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
แล้วใครจริงๆแล้วใครเป็นคนตบตีให้เข้าที่อ่ะใครเป็นเฮ
คือ
ช่วยเหลือตัวเอง
ที่จะดึง
ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ
คือทุกคนแบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอาเออ
คือเพลงมันเยอะจริงๆค่ะ
เออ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 
ต่อให้ซ้อม
ค่ะ
เยอะแค่ไหนแต่มันจะสู้ความทรงจำ 2 ปีก่อน
ใช
ใช
หน้านั้น่ได้ยัง่ไง
ค่ะ
เพราะเราร้องกับเต้นเพลงนั้นมา
ในระยะแบบ
ใช
ไม่รู้กี่ร่อบอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วระยะเวลามันแค่เดือน
ค่ะ
แบบใช่แล้วเป็น showcase คือปกติเวลาเราเล่นงานเราเล่นครึ่งชั่วโมงแต่
เดือนเดือนเลยอะ
ค่ะ
พอเป็น showcase ของเราเองอะมันต้อง
เออเออ
ชั่วโมงหนึ่ง
อย่างต่ำ 45นาที up อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเออแต่ไม่รู้พี่นันคิดไปเองหรือเปล่าหรือเพราะเราไม่ได้เจอกันปีหนึ่งอะพี่รู้สึกว่าเหมือน PRETZELLE จะเปลี่ยนไปอะ
อืม
มันจะสวยขึ้นเลยค่ะ
ภาพลักษณ์อะ
อ๋อรอ
สวยขึ้นอันนี้อะไม่ต้องพูดเพราะพี่ทักตั้งแต่แรกที่เราเจอกันมาทุกคนคือดูสวยขึ้นโตขึ้น
พี่พูดกัน อ่า
fierce ขึ้นแล้วก็ดูแบบ เซ็กซี่แล้วก็แบบอันนี้เป็น concept ที่ค่ายวางมาหรืออันนี้เป็นตามวัยของหนูอะไรอย่างเงี้ย
ปีที่แล้วอะค่ะ ก็คือเราเปลี่ยนคอนเซปต์เลยเป็นเสียใจกี่โมงใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมอืม อ่า
ก็จะมีความ fierce ขึ้นพูดถึงความรักในมุมใหม่ขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าคอนเซปต์พวกนี้มันตรงกับพวกเราสามคนมากกว่า
ค่ะ
ทำให้ทุกอย่างมันแบบเปลี่ยนมาจนถึงตอนนี้
แล้วทวิสเขาชอบไหมพอเราเปลี่ยนลุคไปแบบเนี้ย
ก็อะไรใหม่ๆค่ะคนที่ตกใจก็มีค่ะ
เนาะ
อืม
คนที่ชอบก็มี
อ่า
ใช่ มันก็ต้องเดินหน้าต่อไปอ่ะเพราะว่า
อะไรแบบนี้มันแล้วแต่ taste ของคนแหละใช
อืม ใช่ แล้วก็บวกกับเราสาม่คนเหมาะกับอะไรแบบนี้มากกว่าที่จะแบบ
อืม อืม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 
หวานต่อเลยไปต่อมันจะเหมือนแบบว่า
อืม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 
ใช่ค่ะ
พูดถึง moment ความประทับใจของกันและกันหลังจากทำงานร่วมกันมา5 ปี เกรซอยากบอกอะไรอุ๋มอิ่มคะ
ไว้
ว้ายจิ้มเลยเหรอคะ
จิ้มสิคะ random เลยค่ะลูก random
ล็อกคนเล ยก็ถ้าของพี่อุ่มอันเนี้ยคือจะเริ่มต้นมาด้วยกันนะคะแล้วก็เคยเห็นกันผ่านๆในตอนที่เรียนมหาลัยตอนนั้นหนูก็ยังไม่รู้ว่าเขาอยากเป็นศิลปินอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอกันที่นี่อีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูจำได้ว่าเขาเป็นคนที่ปล่อยท่าเพลงก่อนหน้านี้ให้หนู
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มีความเป็นพี่ใหญ่มีความแบบว่าดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนมาถึงตอนเนี้ยเขาก็ทำสิ่งเดิมแต่ว่ากลายเป็นแบบว่าเขียนเป็นใน part ของการเป็นนักเขียนเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าหนูว่าพี่อุ๋มแบบว่าเดินทางมาแบบถูกทาง
อืม อืม
ใช
เหมือ่นที่เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดเลยเนาะไม่มีความฝันอื่นอ่ะแล้วเขาคือจริงจังอ่ะเขาทำได้ทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าเนาะเสาหลักของวงแล้วคะ
อ๋อทำจุกคนแล้วเหรอ
อินมีอะไรอยากบอกน้อง
ถ้าความประทับใจหนูแบบว่า ชอบที่แบบ เกสแบบว่าใส่ใจหนูค่ะเอาจริงๆแล้วถึงแม้ว่าหนูจะโตกว่าเกสอะแต่ว่าเกสดูแลหนูมากกว่าที่หนูดูแลเกสอีก
<laughs> เอ็นดูอ่ะ
เรื่องบางเรื่องที่หนูแบบไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะน้องก็จะแบบว่าคอยบอก
อ่า
ประมาณนั้นค่ะ
อืมเป็นคนที่ดูแลเราถึงแม้จะเด็กกว่าเรา
เป็นแม่ <laughs>
<laughs> แล้วอุ๋มอิ่มอะคะให้อุ๋มอิ่มพูดถึงอินบ้างอะ
ก็ของอินก็น่าจะเป็นแบบว่าความสนิทสนมที่เขาแบบมอบให้ทุกคนได้ค่ะเขาเป็นความสบายใจ
อืมอืม ค่ะ
ของทุกคนไม่ใช่แค่แบบกับ PRETZELLE ก็คือกับคนในบริษัทด้วยค่ะ
ค่ะอืม
ใช่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำแบบ ทำอย่างนี้ได้ไงเพราะว่า
อืมอืม
อันนี้ชมมากค่ะ
เอออันนี้ชมป่ะลูก
ชอบ คือรู้สึกว่าหลายๆอย่างผ่านพ้นเรื่องเลวร้ายหรือแบบความรู้สึกในใจหลายๆอย่างอ่ะผ่านพ้นไปได้ด้วยอินในหลายๆครั้งค่ะ
เออเออเราทำงานด้วยกันเราเคยมีแบบ ทะเลาะงอน ตบตีหรือแตกคอกันอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
แปลกไหมถ้าเกิดพูดอย่างนี้จะดูแก้ตัวปะพวกหนูไม่เคยทะเลาะกันแบบ
ดีอ่ะ
ไม่เคยแบบ
แบบ จริงจังแบบยิ่งใหญ่
ไม่เคยแบบเฮ้ย
เฮ้ยมาคุยกันดิแบบเนี้ย
เหม็นเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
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 งอนไม่มีไม่คุยกันไม่มี
งอนนิด
ไม่มีงอน
งอนมีบ้างนิดหน่อยตามเรื่องตามราวแต่ไม่ต้องมา
เออ
ค่ะ
นั่งพูดค่ะไม่โอบกันไม่ทะเลาะกัน
ค่ะ
อืม
เลยค่ะ
แมนแมนคุยกันคลัช
ไม่คุยด้วยปะ <laughs> หรือเป็นเพราะไม่คุยวะ
โทษนะสนิทกันไหมคะ
คุยกันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากกว่าใช่ค่ะมันก็เลยแบบว่าโอเคถ้าไม่มีเรามันไม่มีใครแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
ก็เลยจะแบบ
ตอบน่าสงสารเนี่ย
แต่มันก็จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะทะเลาะกันไม่ได้
<laughs> ซึ่งมันจริงอ่ะ
คือถ้า
อย่างเงี้
คือแบบ
เราทะเลาะกันทุก
ย
จะทะเลาะกันจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อย่างมันจะพังอ่ะ
ก็ดีนะ
มันไม่มีใครแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าเนี่ยคิดว่าถ้าแบบมีแบบงอนๆอ่ะ
ค่ะ
เราจะไม่ได้ง้อกันนะแต่เราจะเป็น
ใช
feel แบบป่ล่อยเบอร์อะแล้วก็ เปลี่ยนเรื่องคุยไปเลยอะไรเงี้ย
หนูยกตัวอย่างได้ไหมเช่นหนูงอนอะไรกันแล้วปล่อยเบอร์แล้วมันหายกันไปเองอะงอนเรื่องไร้สาระแน่เลยถ้าเป็นเรื่องแบบเนี้ยไม่รอกันกินข้าวไม่รอหรือ
อ๋อไม่
โอ้ยไม่มี
เดินไม่รอ
ไม่ค่ะไม่มี
เลยค่ะโหหนักเลยอย่างนั้นอ่ะ
เอาเหรอ
คือพวกหนูต่างคนต่างใช้ชีวิตมากถ้าไปข้างนอกคือ
ใช่
ค่ะ
สามารถเดินแยกกันแล้วกลับไปเจอกันที่บ้านได้เลยอะ
แบบ ใช่ค่ะ
แบบ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช
อ่ะแล้วงอนอะไรอ่ะที่เราปล่อยเบอร์อ่ะหรืออินงอนคนเดียวจนทุกวันนี้เพื่อนยังไม่รู้เลยนะอินที่อินพูดเนี่ยอินต้องการให้ทุกคนโฟกัสนะว่าอินเคยงอนนะอะไรอย่างเงี้ย
่
จะมีอิน
ไม่คือหนูเป็นพวกแบบว่าขี้น้อยใจ sensitive อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
<laughs> โดนเกตตะคอกมาหนูก็แบบ
อ๋อแล้วเกสรู้มะเกสรู้ตัวมะ
อย่างเงี้ย ไม่รู้ด้วย
เกสเนี่ยเขาพูดให้รู้แล้วนะเกส
มันเคยมีครั้งที่หนูพูดว่าเฮ้ย ไม่ชอบนะมัน sensitive อะมันเจ็บอะอย่างเงี้ย
แต่พูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนต้องคิดว่าล้อเล่นไง
<laughs> มันก็ดูเหมือนติดตลกอีก อืม
เอานะลูกเขาเปิดประตูแล้วนะใส่ใจเขาหน่อยนะ
เคยงอนหนูอยู่ค่ะเพราะว่า
ใช
เออเออ่
หนูนี่หนูใส่กระโปรงยาวแล้วเขาเหยียบกระโปรงหนูอีนั่นเหยียบกระโปรงหนูสองรอบ
ค่ะ
แล้วก็ชุดอ่ะมันจะโดนปรับค่ะมันเป็นชุด
<laughs> เช่าเช่ามา
เช่า มันเป็นชุดเช่า
สงสาร สงสารมากเลยอะ
แล้วหนูไม่ได้เหวี่ยงหนูไม่ได้เหวี่ยงสาบานเลยหนูหันไปบอกอินว่าโอ๊ยขยันเหยียบจังเลยแล้วอินก็พูดว่าพี่ก็หยิบขึ้นสิ
เข้าใจ เข้าใจ อ่า
พี่ก็หยิบขึ้นมาถือมาสิ
อ่าอ่า
นี่ก็บอกก็ถือแล้วนี่ไง
เออเออ แค่นี้แหละ
แต่หนูอารมณ์เสียไอ้รอบที่สามค่ะหนูว่าก็ถืออยู่นั่นไง
เข้าใจละ ค่ะ เออเออ
งอนเลย
แล้วมา
โอ้
ไม่หนูไม่ได้งอนแต่หนูน้อยใจแล้วหนูไปพูดให้เกดฟัง
กระซิบ กับหนูว่าพี่อุ๋ม
อ่าอ่า
เฟลอะอะไรอย่าง
ใส่เฟล
อ่า
เงี้ย
หน่อย
เออ
แล้วแบบวันต่อๆไปหนูก็ไปพูดกับเขานะว่าแบบพี่อุ๋มวันนั้นนะพี่อุ๋มมาขึ้นเสียงใส่หนูหนูน้อยใจมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ยดีนะดีนะที่บอกอ่ะแล้วเราอยู่ไงบอกก็อธิบายน้องไป
หนูก็บอกว่าก็อินเหวี่ยงใส่พี่ก่อนบอกว่า
แล้วเขา
เออ
พี่ก็
เออ
เออ
ถือขึ้นมาสิอะ
เออเออเข้าใจ
เออแล้วหนูก็
ก็คือเข้าใจจุดเบี่ยงกันคนละจุดค่ะ
ทุกเอออยู่ที่การสื่อสารปัจจุบันซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าใครได้ติดตาม
เออ
PRETZELLE ในวันนี้คือ PRETZELLE ออกซิงเกิลแบบค่อนข้างถี่มากๆเลยวันนี้อยากจะโปรโมทเพลงอะไรบ้างได้เลยนะคะ
ความจริงก็มีตั้งแต่ Freaking Pop แล้วค่ะใช่อันนั้นก็จะเป็นเพลงที่เราเป็นทำร่วมกับโปรดิวเซอร์นอกค่ะคือ
อ่า ค่ะ
พี่ต้นหนกับ
พี่โฟ
พี่โฟ
พี่โฟค่ะ
เป็น Self Love ค่ะ
รักตัวเอง
เพลงน่ารักมาก
ใช่ Independent รักตัวเองแล้วก็เป็นเพลงเต้นแบบป๊อปป๊อปแบบที่เราแบบเราความจริงเราอยากทำคอนเซ็ปต์ feel นี้มานานแล้วก็ได้ทำอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะ สดใสอ่ะ อืมอืม แล้วก็อีกเพลงหนึ่งปีนี้เพิ่งปล่อยด้วย
ใช่ค่ะก็ก่อนหน้าที่จะเป็นเพลงล่าสุดก็จะมีโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับศิลปินเกาหลีค่ะชื่อว่าคุณเดฟค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นเพลง Tell Me ค่ะ
อ่า
เป็นเพลงรัก
และล่าสุดเลยสดสดร้อนร้อนๆเพิ่งปล่อยก็คือเพลงนี้
ถ้ารู้ว่าจะเป็นวันสุดท้าย
ค่ะ
ถือว่าเป็นเศร้าที่สุดของ PRETZELLE ที่เคยปล่อยมาไหมคะว่าได้ไหม
เศร้าสุดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เนาะฝากทุกสิ่งอย่างใดๆกับเหล่า TWIST และแฟนๆที่เพิ่งแวะเวียนมาเจอและอยากจะเข้าด้อมเรานะคะเชิญเลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่แวะเวียนมาดูคลิปนี้นะคะแล้วไม่ใช่ TWIST นะคะก็อยากจะเป็น TWIST นะคะก็สามารถมาติดตามผลงานของพวกเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะแค่ search คำว่า PRETZELLE ได้เลยนะคะแล้วก็เพลงที่เพิ่งปล่อยล่าสุดไปทั้งหมด3เพลงนะคะก็มีเพลง Freaking Pop Tell Me แล้วก็ ถ้ารู้ว่าจะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็สามารถไปฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะคะ ฝาก PRETZELLE ด้วยค่ะ
นี่เออน่ารักมาก
ค่ะ
ๆ ค่ะ และก็จะติดตามความสำเร็จของพวกเรา วันนี้ขอบคุณ PRETZELLE มาก ๆ นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ 54 Entertainment ด้วยนะคะ โย่